ยินดีต้อนรับสู่ไบค์อัปเดตช่องของคุณสำหรับข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Yamaha เอส อาร์ สี่ร้อยห้าสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ Yamaha เอส อาร์ สี่ร้อยห้าสิบ สองพันยี่สิบห้า มาในดีไซน์ที่สวยงามเรียบหรูและยังคงกลิ่นอายความคลาสสิกเอาไว้อย่างลงตัว ตัวถังได้รับการออกแบบใหม่ให้เพรียวบางมากขึ้น น้ำหนักเบาและขับขี่ได้คล่องตัวมากกว่าเดิมในส่วนของเครื่องยนต์ Yamaha เอส อาร์ สี่ร้อยห้าสิบ ใช้เครื่องยนต์สูบเดี่ยว สี่ร้อยห้าสิบ ซีซี สี่ จังหวะระบายความร้อนด้วยอากาศให้พละกำลังที่นุ่มนวลตอบสนองได้อย่างยอดเยี่ยมในทุกช่วงความเร็ว เหมาะสำหรับการขับขี่ทั้งในเมืองและออกทริปทางไกล ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบเทเลสโคปิกที่พัฒนาขึ้นใหม่ เพื่อการซับแรงกระแทกที่ดีขึ้น พร้อมกับโช้คหลังคู่ที่ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลแม้บนถนนขรุขระระบบเบรก Yamaha เอส อาร์ สี่ร้อยห้าสิบ ติดตั้งดิสเบรกหน้าและหลังช่วยเพิ่มความมั่นใจในการหยุดรถ และยังมาพร้อมกับระบบ เอ บี เอส เพื่อความปลอดภัยสูงสุดในทุกการเดินทาง ด้านดีไซน์ไฟหน้าแบบกลมคลาสสิกใช้ไฟเลดสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน มาตรวัดความเร็วเป็นแบบอนาล็อกผสมดิจิทัล ให้ความรู้สึกย้อนยุคแต่ใช้งานได้ทันสมัยสีสันของ Yamaha เอส อาร์ สี่ร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกหลายสีเช่นสีดำด้านสีเงินเมทัลลิกและสีครีมคลาสสิกทุกสีเน้นความเรียบง่ายที่ดูหรูหรา ราคาของ Yamaha เอส อาร์ สี่ร้อยห้าสิบ ในไทยคาดว่าจะเริ่มต้นประมาณ สองแสนสองหมื่น บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับผู้ที่มองหามอเตอร์ไซค์แนวเรโทรที่มีสมรรถนะยอดเยี่ยม Yamaha ยังออกแบบ เอส อาร์ สี่ร้อยห้าสิบ ให้สามารถแต่งเพิ่มเติมได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นท่อไอเสียเบาะนั่งหรือชุดแต่งสไตล์คัสตอมเพื่อให้เจ้าของสามารถปรับแต่งรถในแบบที่เป็นตัวเองมากที่สุด สำหรับใครที่ชื่นชอบมอเตอร์ไซค์สไตล์คลาสสิก พร้อมสมรรถนะที่ไว้ใจได้ Yamaha เอส อาร์ สี่ห้าศูนย์ สองพันยี่สิบห้า คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ถ้าคุณไม่อยากพลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ทุกประเภทอย่าลืมกดติดตามไบค์อัปเดตและขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอนี้ยินดีต้อนรับสู่ไบค์อัปเดต